ลงดังๆหนึ่งทีครับ โอ้โห ผมได้ข่าวมาว่าบ้านพี่อาตินเหมารถตู้มาเลยเหรอครับ
อ่ะฮะ รถตู้ที่นั่ง6 คน
อ๋อรถ <laughs> อ๋อรถตู้ที่นั่ง6 คน
ใช่เหมามาเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามี7 คนนั่งไม่ได้แล้ว
อ๋อถ้ามี7 คนนั่งไม่ได้ <laughs> อะไร
<laughs>
หน้าเวทีของผมก็เหมารถมาเหมือนกันครับ
เหมารถตู้ เอา เดี๋ยว
ใหญ่กว่ารถตู้มันก็น่าจะเป็นรถทัวร์ครับ
เอารถทัวร์มารถทัวร์มา
อ๋อรถทัวร์ชนกับเสาอยู่ครับตอนนี้
อ่ะ
อ๋อ อันนี้คือ
รถทัวร์รถทัวร์
รถทัวร์มาแล้วรถทัวร์รถทัวร์ ไปไหนอ่ะ เก็บไปไหนอ่ะ อ๋อหันหลังหันหลังให้หน่อย
อ่ะเธอหันหลังให้เราหน่อย
เธอคันหลังเหรอ
คุณผู้ชมครับขณะนี้
อ๋อ
กำลังจะหันหน้าแล้วนะครับ หันหน้ามาหน่อยอ่ะดนตรีมา แทมเทระเรม
เทมทะลำ
ซ้อม เสียงไม่ดังเสียงไม่ดังเอาใหม่พร้อมไหม1 2 3แทม อีกสักรอบอีกสัก
ใครโอยเมื่อกี้ใครโอย ขนมเพลินปากเพลินใจธุรกิจของยายเพลินครับ ขอบคุณมากครับจากทีมเฉพาะกิจ bye bye ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซึ้งใจในพระคุณที่หนุนนำเหนื่อยยากตากตำท่านก็ทำด้วยน้ำใจ ขอบคุณมิตรมาลัยไมตรีทุกท่านครับที่มอบให้ผมในวันนี้ ใครที่ให้ผม100 เท่าก็ขอให้ได้คืน 1,000 เท่า 2,000 เท่า อีกประมาณ2 วันผมอาจจะเป็นผู้ที่รวยที่สุด60 ล้าน ถ้าผมได้ถูกหวย60 ล้านผมจะไม่ลืมทุกคน ผมจะจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อตอบแทนอะไร ไม่ได้มันแจกตังค์ไม่ได้ แน่นอนครับธุรกิจเพลินมาแล้ว บนดวงจันทร์ก็มาครับ อันนี้จากทีมเฉพาะกิจอันนี้จากทีม support bye bye โอริโอ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
เดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลงนี้ช่วยกันครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ก็ให้เราเสมอ นิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนไป ตัวฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอทั้ง ใจ เดี๋ยวๆมันน่าจะไม่เข้ากับดวงจันทร์เท่าไหร่ครับ น่าจะเหมาะกับเพลงบนดวงจันทร์มากกว่าเพลงรักคำเดียวที่รู้ครับ ดีใจและมีความสุขเสมอ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทุกๆการก้าวเดินของปาย ขอบคุณที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเรายิ้ม ช่อกำลังใจจากความรักของพวกเราทีม support ปายปายโอริโอครับ คีย์มาใหม่เอาคีย์มาใหม่เอาคีย์มาใหม่ ร้องช่วยกันครับ หนึ่งผลงานเพลงที่โปรดิวเซอร์ผมเป็นคนแต่งเอง อยู่บนดวงจันทร์ มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คงต้องใจแล้วต้องหาจากใจ แต่ทำไมยัง ไม่เจอ อยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าจะอีกยาวนานสักกี่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป แต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝัน ไป ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆทีมเลยวันนี้ขอบคุณ ทุกคนที่มาในวันนี้เลย แล้วก็ขอบคุณป้ายไฟทุกๆป้าย ที่แบก มาเพื่อมันเป็นกำลังใจ ผมดีใจที่ได้เจอทุกคนไม่ว่าจะเป็น ให้นั่งลงตรงนี้เลยเหรอครับ อ๋อนั่งบนดวงจันทร์ อ่ะทุกคน อยู่บนดวงจันทร์ได้เลยครับ เตรียมตัวขึ้นยานแล้วก็ออกเดินทางไปครับ จากท้องฟ้า ถึงพระจันทร์ครับ เดี๋ยวขอยกหนึ่งข้อความจากพี่แก๊งสุขใจครับ จงเติบโตเป็นคนในแบบที่ตัวเองชอบไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นชอบ พวกเราอยู่เคียงข้างและ support ทุกๆการเดินทางของปายเสมอ ภูมิใจและมีความสุขที่ได้เฝ้ามองการเติบโตของปาย การมีอยู่ของคุณมันดีจริงๆ แล้วมันก็ทำให้ มีความหมายกับเรามากเลยอยากให้ทุกๆวันที่คุณตื่นมาท้องฟ้าของคุณสดใสเสมอ อยากให้คุณได้ใช้ชีวิตที่ราบรื่นในทุกๆก้าวเดิน ยิ้มให้ได้มากที่สุดหรือถ้าวันไหนต้องเจอเรื่องแย่ๆก็ขอให้คุณผ่านเรื่องนั้นไปได้ไวๆเพราะบางครั้งเรื่องแย่ๆที่เราเจอมา เราก็ผ่านมันไปได้ง่ายๆ เพราะมีคุณและรอยยิ้มของคุณอยู่ทำให้เราได้มองเห็นเสมอ ขอบคุณบทความดีๆจากพี่ๆทุกคน วันนี้ เดี๋ยวผมขอไปยืนข้างล่างก่อน ข้างๆมันดูเหมือนผมเป็น กระต่ายที่กำลังจะขี่พระจันทร์อยู่ อันนี้ให้ป๋ากล่าวอะไรสักนิดนึง
ว่า
ก็กล่าวขอบคุณงานวันนี้หรือว่ากล่าว กินไวน์มาแล้วปากแดงเลยนะ
ตอนนี้ในสมองโล่งมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ อ่ะ ไม่กล่าว อ่ะนู่นนี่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 อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะที่คอย support แล้วก็สนับสนุนพวกเรานะคะขอบคุณ FC พี่ปายค่ะ พี่อาติน พี่นิก แล้วก็ของนุ่นด้วยนะคะ ไม่ว่าไปกี่งานก็น่ารักตลอดเลย
อ่ะเชิญพี่อาตินเลยครับ ขอบคุณ
ครับผม ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโอกาสดีๆที่ได้ร่วมงานกัน ก็ตั้งแต่วันที่อยู่ที่คมชัดลึก นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับความรู้สึกของพี่ๆนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดผมไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะ ทำให้ภาพลักษณ์ของน้องดูไม่ดีนะครับ ผมอยากจะ บอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนภูมิใจในตัวของน้อง มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ เพราะวันแรกที่ผมเจอเขา มันคือเพลงพลังวิเศษครับ ผมใช้เพลงนั้น ในการที่จะ ให้กำลังใจตัวผมเอง แล้วก็ให้กำลังใจแฟนคลับของผม นะครับ แล้วพอวันหนึ่งที่ผมได้เจอน้องเขา มันก็เป็นการขอบคุณอย่างหนึ่งที่ผมในฐานะของศิลปิน ก็อยากจะขอบคุณด้วยการขอถ่ายรูปน้อง แต่ก็ไม่คิดว่าเหล่าบรรดา 100 กล้องที่อยู่ที่นี่จะไวมากๆนะครับ จนมาถึงวันนี้ก็ ขอบคุณน้องปายนะครับ ที่ให้เกียรติในการร่วมเวทีครั้งนี้กับพี่ แล้วก็ขอบคุณ พี่ๆนะครับทีมชงเก้นะครับพี่นิกแล้วก็น้องนุ่นนิ่นนะครับที่สำคัญก็ ขอบคุณนะครับ ทีม backup ของผมด้วยนะครับ The Only One Music นะครับก็ฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับของทางน้องปายนะครับของพี่นิกของน้องนุ่นนิ่นแล้วก็แฟนคลับของบ้านอาตินทุกๆคนวันนี้มีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ส่วนผมนะครับเมื่อกี้ก็แค่หยอกนะฮะหยอกน้องหยอกน้องหยอกน้อง
เดี๋ยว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  เนี่ยพอเขาพูดไปหมดก็จะพูดด้วยเห็นไหม
เมื่อกี้หยอกน้องเฉยๆหยอกทุกคนที่อยู่ที่นี่
อ่า ปานี้ครับผม
ผม ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาอยู่บ้านสิงห์ ก็ยังงงๆอยู่ว่าเด็กคนนี้คือใคร อันนี้คือความจริงนะ อันนี้คือพี่สิงห์บอกว่า พี่นิกเอาน้องคนนี้ มาปั้นหน่อย ผมก็ ทำงาน ผมก็สร้างน้องขึ้นมา ร่วมกับพี่สิงห์กับทุกๆคน อย่าลืมว่าคนที่สร้างน้องไม่ใช่ผมคนเดียวนะไม่ใช่พี่สิงห์นะเป็นพวกพี่ๆทุกคนแล้วก็หลายๆคนทีมงาน หลังบ้านเราด้วยที่ทำให้เด็กคนนี้ มายืนอยู่ตรงนี้ได้ ผมขอขอบคุณทุกๆครั้งที่ ไม่ใช่ว่า ปายคนเดียว ไม่ว่านุกคนเดียวน้องๆทุกคนในบ้านสิงห์ ทั้ง3ค่ายเอสพิกสิงห์มิวสิกสิงห์เรคคอร์ดก็ยัง เรียกว่า มีพี่ๆคอยสนับสนุนอันนี้ผมขอขอบคุณแทนน้องๆทุกๆคนนะฮะอันนี้ผมลิ้นรัวเลยนะขอบคุณมากนะ